สวัสดีครับผู้ชายขายเหรียญนะครับคลิปนี้มาทำคลิปสั้นๆนะครับสั้นๆจริงๆนะครับเดี๋ยวไปเชียร์บอลต่อนะครับฟุตบอลเจ็ดสีนะครับหมอนทองพิทยากับอบจ.ชัยนาทนะครับคั่นเวลาพักโฆษณามาดูเหรียญกันก่อนนะครับก็มีสองเหรียญนะครับมารีวิวแบ่งปันนะครับเหรียญแรก ไปกันเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลานะครับคลิปนี้รีวิวแบ่งปันนะครับ เหรียญหนึ่งบาทหลังเรือหงส์ ผิดพลาดจากการผลิตนะครับปั๊มเบี้ยวอันนี้คือเป็นเหรียญที่ผม ซื้อมาจาก ในกลุ่มซื้อขายนะครับราคาอาจจะแรงสักนิดนึงแต่ว่าเผื่อใครสนใจอยากที่จะซื้อไปเก็บนะครับอันนี้ก็คือกึ่งโชว์กึ่งขายแล้วกันเหมือนเช่นเคยนะครับก็ลักษณะเหรียญก็คือเป็นเหรียญ ปั๊มเบี้ยวนะครับขอบเบี้ยวแบบนี้นะครับหนึ่งบาทเรือหงส์ปีสองศูนย์ อ่านี่นะครับ อ่าเหรียญตามนี้เลยนะครับใครที่สนใจก็ ติดต่อทางไลน์นะครับขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับเหรียญนี้แบ่งปันในราคา สองพัน บาทนะครับคือคือเหรียญเนี่ยผมซื้อมาจากพ่อค้าในกลุ่มนะครับได้มาค่อนข้างจะแรงนะครับได้มาก็ก็เกือบเต็มนะครับกำไรก็ประมาณ สองร้อย สองร้อยห้าสิบเท่านั้นเองนะครับเหรียญนี้นะครับ อ่าเหรียญ หนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเหรียญปั๊มเบี้ยวนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับแต่ก็คือสภาพยังยังโอเคอยู่นะครับ อ่าเป็นเหรียญปั๊มเบี้ยวแบบนี้นะครับรับประกันแท้นะครับ <laughs> เหรียญละ สองพัน บาทเหรียญนี้ส่งฟรีให้นะครับใครที่สนใจก็ติดต่อได้นะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับมี มีท่านที่สอบถามมานะครับผมผม ไม่แน่ใจนะครับทักไลน์มา สองสาม ท่านนะครับ แต่ก็คือทักมาพักหนึ่งแล้วแหละนะครับแล้วก็ไลน์ไลน์มันมันมันผมหาไม่เจอนะครับ สอบถามเหรียญหนึ่งบาทผิดพลาดจากการผลิตปั๊มด้านเดียวนะครับผมมีมาแบ่งปันหนึ่งเหรียญนะครับ อ่านี่นะครับเหรียญหนึ่งบาทปั๊มด้านเดียวเหรียญนี้ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ เป็นเหรียญที่ผมอ่าได้มานะครับ นี่นะครับเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เหรียญปั๊มด้านเดียวนะครับพื้นผิวเหรียญไม่ได้เรียบสนิทนะครับไม่ได้เรียบเหมือนกับการเจียแต่งมานะครับแต่ด้วยเป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับอาจจะมีร่องรอยโดนขูดขีดมาบ้างนะครับ อ่านี่นะครับเหรียญหนึ่งบาทปั๊มด้านเดียวนะครับเหรียญนี้แบ่งปันในราคาเหรียญละ สองพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับ อ่ากึ่งโชว์กึ่งขายนะครับคือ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 แบ่งปันนะครับพอดีเดี๋ยวมีน้องๆจะส่งเหรียญใหม่มาให้นะครับผมก็เอาเหรียญที่เคยเก็บไว้เอามาแบ่งปันนะครับ อ่านี่นะครับเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด ปั๊มด้านเดียวนะครับขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับใครที่สนใจคลิปนี้มาเร็วๆไปเร็วๆนะครับแบ่งปันสองเหรียญนะครับก็ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อทางไลน์ได้เลยนะครับเน้นติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะครับ